สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้ก็มาพบกับการขัดกาบเรือนะครับ และตัวเรือนะครับ จากคลิปนะครับก็จะเห็นว่านะครับผมพยายามครับขัดด้านนอกก่อนนะครับ เพื่อให้ได้รูปเรือนะครับ เพราะว่าในการทำเรือเนี่ยนะครับไม้ที่เรามาทำกาบเนี่ยนอกเหนือเราจะขัดแล้วนะครับ เมื่อมาประกอบเนี่ยนะครับ เราก็นำมาขัดอีกครั้งนะครับ เพื่อให้เข้ารูปนะครับอันนี้ก็มีการเล็งนะครับ เรือผมนะครับเห็นไหมครับ ตั้งแต่หัวนะครับยันตรงมือผมจับเนี่ยนะครับ หัวก็จะเชิดเหมือนเรือจริงนะครับ ทุกประการนะครับ เพราะว่า ถ้าเรือเนี่ยนะครับ ถ้าเราทำแล้วมันเหินนะครับ ตอน เราไปวางโชว์เนี่ยนะครับ ถ้าไม่เห็นในการเหินตามเรือจริงเนี่ยมันก็จะไม่สวยเหมือนจริงนะครับ แต่เรือผมเห็นไหมฮะ จะ ตรงทางน้ำเนี่ยนะครับ ก็จะคมมากนะครับ นะครับ ค่อยๆขัดนะครับ ผมก็ใช้กระดาษนะครับ กระดาษทรายนะครับ ผมใช้ขัดเหล็กตลอดนะครับ เพราะว่าอะไรหรือเปล่าครับ มันจะทนและประหยัดนะครับ ก็แนะนำนะครับ ก็มีการเล็งหลายรอบอยู่นะครับ ตามที่เห็นนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ เป็นขั้นตอนที่นะครับ จะ ทำนะครับ ก่อนที่เราจะมีการทาสีนะครับ ทั้งสีกาบนะครับ และก็สีตัวเรือนะครับ เพราะว่าหากเรา ทำสีแล้วนำมาขัดนะครับ เราก็จะมีการเสียเวลานะครับ แล้วก็จะเปลืองสีนะครับ ซึ่งตอนนี้ค่าใช้จ่ายในการทำเรือตอนนี้นะครับ ก็สูงครับ ก็สูงขึ้นเยอะเลยนะครับ จากสเปรย์เนี่ยบางครั้งนะครับ ผมก็ใช้สเปรย์ยี่ห้ออย่างดีนะครับ จากเดิมทีกระป๋องละ 50 กว่าบาท ตอนนี้ 70-80 แล้วนะครับ ถ้าผมใช้สีพิเศษนะครับ เป็นสีทองเพอร์2เนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นหลักร้อยแล้วนะครับ แต่ราคาเรือเนี่ยผมก็ปรับขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าก็เข้าใจคนที่ต้องการเรือไปโชว์นะครับ ไม่ได้เก็งกำไรนะครับ เพราะว่างานนี้เป็นงานหลังจากที่ผมเลิกงาน ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ผมเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มแล้วนะครับ ทำหลังเลิกงานนะครับ สบายๆนะครับ กับการใช้ชีวิตนะครับที่แบบไม่ประมาทนะครับ ในการขัดนะครับ ก็จะมีการขัดทั้งภายนอกภายในไปในตัวเลยนะครับ ก็ จะเห็นว่านะครับ ที่ผมขัดเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าเร็วขนาดนั้นนะครับ บางช่วงผมก็เร่ง speed นะครับ เพราะว่าวิดีโอจริงๆแล้วมันยาวตั้ง9กว่านาทีนะครับ เรือแต่ละลำนะครับ การที่เราขัดเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ